อยู่ได้ตำรวจอยู่ในร่องน้ำน้ำมันเทพหัสดิน
โอ้ที่ว่าจะพายมีใจตามทันหรือไม่ทันในเมื่อเทพหัสดินวันนี้ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาไม่เคยเห็นเทพหัสดินเข้ามาชิงชนะแต่วันนี้เห็นแล้วครับชิงขายไม่เจอกับเจ้าแม่ประดู่ทอ
ประดูทองก็ดีพ้นไม่พ้นเทพท่านประดิษฐ์น้องใหม่แต่ว่าวันนี้มาแรงแสงได้หรือไม่ได้เมื่อต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างทหารเจอตำรวจเจอทหารต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างปีประดูทองไม่ท้อไม่แพ้ได้เปรียบเป็นรถตีแรงแสงหนีประกา
ง
หนีมาแล้วจ้าเลยลงน้ำแดงกับทีมงานของเจ้าแม่ประดู่ทองด้วยโอกาสด้วยต่อสู้การยาแรงสาวฝั่งจังหวัดชลบุรีตอนนี้หนีทีมงานของเทพหัสดินนาวาในร่องน้ำน้ำเงินค่อยๆดึงสโตกโยกยาวๆมาแบบนี้ก็โรยหน้าโรยตาแล้วก็ปล่อยให้เรือไหลเข้าเส้นชัย
พระกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับเจ้าแม่ประดู่ทองเป็นเรือชนะเที่ยวแรกเจ้าแม่ประดู่ทองเป็นเรือชนะเที่ยวแรกครับ ครับขออนุญาตเรือในรถต่อไป
ยอมเลยไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วเรือเทพเป็นที่เราเอาตีแรงแต่มีมาต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างขัดต่างคนต่างตัดอยู่ร่องน้ำแต่ประดูทองของศักดิ์ศรีดีกีเหนือกว่าบอกว่าขยับทีละนิดทีหน่อยทีนิดทีหน่อยจะขยับได้ตลอดหรือไม่
ขยับได้ตลอดหรือไม่ตลอดตอนนี้ทีมงานของเจ้าแม่ประดู่ทองร่องน้ำน้ำเงินเริ่มจะฉีกหนีทีมงานของเทพหัสดินเทพหัสดินก็ไม่ลดไม่ละความพยายามตอนนี้ว่ายังไงเจ้าไทยสั่งงานแล้วตอนนี้ยัง ตีสู้อยู่ไอ้คู่นี้
เอาละเว้ยไม่เป็นไรทหารเรือเข้ามาแรงแต่ว่าตำรวจไทยกันจะตีแรงไทยจากขอขาแล้วเว้ยพาแล้วเว้ยสุขเถิดชาวประชาตำรวจกล้าจะคุมภัยแต่ตอนนี้ช่วยตัวเองก่อนต่างคนต่างพายต่างคนต่างฟันต่างคนต่างสับมาแล้วมาดูหนีไปขนาดนี้ตำรวจไทยวางไปพายไหลเข้าเส้นชัย
ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินครับเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือเป็นเรือชนะเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับถือว่าเทพหัสดินก็มาไกลฮะแต่รองชนะ
เรือของทนายโชคชัยคู่นี้ว่ากันแล้วเป็นเรือสองถิ่นครับแดงจากถิ่นประสูติพระเจ้าเสือส่วนน้ำเงินนั้นสิงห์ปทุมจากถิ่นบัวหลวงครับ
ครับเที่ยวนี้ถ้าสิงห์ปทุมทำได้ ก็จะได้รับถ้วยเกียรติยศของพลตรีนพดล เอี่ยมพานิชครับผู้บัญชาการกองบัญชาการ ช่วยรบที่3ครับพร้อมเงินรางวัล 10,000 บาทครับ ส่วนรางวัลที่4ก็จะรางวัลชมเชยครับรับเงินรางวัล 8,000 บาท
ตอนที่พายผ่านไปหน้าท่านผู้ชมครับขอเสียงตบมือกับทีมเรือเจ้าแม่ประดู่ทองครับแชมป์ถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหน่อยครับ
ก็ถือว่ารักษาแชมป์ไว้ได้ในเมื่อปีที่แล้วเขาเป็นไว้
มาแล้วครับเข้าที่ คู่นี้เป็นการพายกับสายน้ำครับพี่น้องครับ
อีก1 นาที
ครับอีก1 นาทีครับอีก1 นาที
เอาแล้วครับจัดไปพายลงแล้วความพร้อมมีความพร้อมมีครับแดง
ใช่ แดงก็คือในนามของ
พรพิพัฒน์
พรพิพัฒน์ทรัพย์ไพศาลน้ำเงินสิงห์
ลงน้ำน้ำเงินเรา